ก็ผมขออนุญาตเท้าความสักนิดหนึ่ง ผมได้เคยปฏิบัติร่วมงานกับพระเดชพระคุณตั้งแต่สมัยยังไม่ลาสิกขา ก็น่าจะตั้งแต่ มจรรับภาระพระสอนศีลธรรมมานะครับเป็นผู้ประสานงานพระสอนศีลธรรมประจำจังหวัดนนทบุรีครับกับผมพระเดชพระคุณครับ ก็ได้สนองงานมจรส่วนนี้อยู่ พอมาถึงช่วงหนึ่งก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นอาจารย์สอนที่คณะสังคมศาสตร์ก็ยังดำเนินอยู่นะครับยังไถ่ถามครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าอยู่ว่าวิถีพุทธเป็นยังไงบ้างนะครับทีนี้เรามาฟังจากต้นเสียงดีกว่าท่านศึกษานิเทศจากสพปเขตสองสกลนครนะครับวันนี้นะครับท่าน ศึกษานิเทศฉลุไลวงประชุมครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าขับเคลื่อนอย่างไรและมีวิธีการมีกลไกอย่างไรทำไมวิถีพุทธจึงได้เติบโตขนาดนี้ขอเชิญท่านอาจารย์ศึกษานิเทศฉลุไลวงประชุมครับขอเชิญครับ
ค่ะ ก็ขอกราบ นมัสการนะคะแล้วก็ขอสวัสดี คณะผู้เข้าร่วมโรงเรียนวิถีพุทธทุกท่านนะคะ ในหน้าที่ของดิฉันก็คือเป็นศึกษานิเทศ ในสพปสกลนครเขตสองซึ่งมีโรงเรียนที่รับผิดชอบอยู่ทั้งหมด แปดอำเภอและเป็นโรงเรียนทั้งหมดสองร้อยยี่สิบห้าโรงเรียน ที่ที่มาเกี่ยวข้องกับตัวที่จะต้องขับเคลื่อน เมื่อได้รับนโยบายจากส่วนกลางว่า นำกิจกรรมวิถีพุทธเพื่อ แก้ปัญหาในเรื่องของความเจริญความ วุ่นวายนะคะกับ ความที่เปลี่ยนแปลงให้รู้ทันกับเหตุการณ์นี้เราก็นำ ประกาศไปเลยนะคะว่าโรงเรียนในสังกัดสกลนครเขตสองทุกโรง จะต้องเป็นโรงเรียนวิถีพุทธทั้งๆที่บอกว่าให้เข้าด้วยความสมัครใจแต่ขณะเดียวกันในขณะนั้นเรายังมีโอกาสที่จะทำอะไรได้ทั้งหมด อพอประกาศลงไปแล้วโรงเรียนทุกโรงก็นำไปปฏิบัติ นะโดยมีหลักในการปฏิบัติโดยมีเครื่องมือตัวหนึ่งก็คืออัตลักษณ์ยี่สิบเก้าประการ ที่โรงเรียนจะต้องประเมินแล้วก็เข้าไปจัดการกับ อัตลักษณ์ของแต่ละโรงเรียนตามบริบทของโรงเรียนนะคะ ก็ทั้งสี่ด้านที่มันมีอยู่ในหลักสูตรเพราะฉะนั้นกิจกรรมตัวนี้ก็จะเป็น ตัวชี้ ชี้ให้เห็นว่า เมื่อนำไปใช้แล้วเกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร ของเราก็คือ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของในหลักสูตรนั้นมีแปดประการ ก็จะอยู่ในตรงนี้โดยที่มีหลักของอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ เป็นตัวชี้เป็นตัวให้กระบวนการให้ข้อคิดว่าโรงเรียนอยู่ในบริบทตรงไหนนะคะไม่ได้ทำเหมือนกันทุกโรงเพราะว่าเราต้องไปดูในบริบทของแต่ละหมู่บ้านแต่ละโรงเรียนว่าเขากินอยู่ดูฟังอย่างไร กินเป็นไหมอะไรอย่างนี้นะคะโดยนำหลักธรรมนี้เข้าไปดูว่ามันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นอยู่คำว่ากินอยู่ดูฟังเป็นแล้วก็ไปประกอบกับที่ต้องเป็นโรงเรียนพอเพียงสถานศึกษาพอเพียงมันก็คือมาจากการจะต้องกินเป็นใช่ไหมคะจะต้องมีปัจจัยที่กินให้ไม่ให้เกิดโรคก็คือตามหลักการเรียนการสอนในสาระวิชากลุ่มสาระทุกอย่างให้มันครบถ้วนโดยที่จะต้องปฏิบัติไปจริงๆนะคะแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะมีมีบ้านมีวัดมีโรงเรียนก็คือบวรใช่ไหมคะแล้วก็มีตัวหนึ่งที่เข้ามากำกับอีกด้วยก็คือคณะกรรมการสถานศึกษาก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องว่าต้องการให้บุตรหลานท่านเป็นยังไงเป็นคนดียังไงปลอดภัยจากความที่ไม่รู้ยังไงต้องปฏิบัติได้จริงก็ตามตามที่เล่ามาแล้วก็วิถีชีวิตแล้วก็ไปอยู่ตรงที่หลักสูตรด้วยเราจะต้องดูหลักสูตรเป็นเป็นหลักในการพัฒนานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อดำเนินการมาในจุดหนึ่งแล้วต่อมาก็จะเป็นมาพัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำนะคะก็เริ่มตั้งแต่ที่เล่ามานะคะปีแรกที่เรากำหนดก็คือให้ปีละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยโรงนะคะต่อมาแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆการเขียนการนำเสนอในหัวข้อที่โรงเรียนที่มีอะไรเงี้ยแล้วก็ไปประเมินเชิงประจักษ์ให้เห็นว่าเขาทำได้จริงไหมเขาใช้อะไรเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์หลักการอะไรที่เขามีตรงนั้นตามบริบทแต่ละโรงเรียนก็ได้มาจนถึงวิถีพุทธชั้นนำนี้ก็คือสอง สองหมื่นแล้วคะสองหมื่นกว่าโรง
ครับ
นะคะแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนเป็นรุ่นที่สิบห้าที่มารับรางวัลในวันนี้นะคะอ่าสิบหกก็จะทุกปีจะต้องมีชั้นนำและทีนี้มาถึงโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานนี้ก็คือจะต้องเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำครบสองปีแล้วก็มาสมัครเป็นดำเนินการเป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานนะคะเราก็ตอนนี้เราอยู่ในรุ่นที่ห้าและต่อไปก็เริ่มสมัครรุ่นที่หกโรงเรียนที่ผ่านเป็นโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำแล้วก็จะเริ่มที่จะต้องมา พัฒนาตัวเองแล้วก็ให้ตัวชี้วัดให้ชัดเจนให้เป็นตัวตนให้ได้ ในเรื่องของ การกินอยู่ดูฟังเป็นของแต่ละโรงเรียนแล้วก็นำหลักธรรมต่างๆในหลักสูตรมาสอนให้รู้ทำให้ดูอยู่ให้เห็นตรงนี้ก็จะมารวบรวมกันอยู่ตรงนั้นหมดนะคะก็
ครับ ไหลไปตาม
ก็เป็นความภูมิใจถึงแม้ดิฉันนี่จะเกษียณมาได้แปดปีแล้วนะคะก็ยัง วันนี้ก็ไม่ได้รับเชิญนะคะมาเองแล้วก็มารับตรงนี้นะคะ
มาด้วยใจครับ
มาด้วยใจเพราะดิฉันเป็นวิถีพุทธเป็นชาวพุทธที่ ปฏิบัติในพุทธศาสนา ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ไม่ให้ผู้อื่นเดือดร้อนถ้าแบ่งปันได้ ก็แบ่งปันไป ตัวดิฉันก็จะ มีความคิดว่าการทานสี่ทานนะคะวัตถุทาน วิทยาทานธรรมทานอภัยทานตัวหนึ่งที่ยังติดมากอยู่ก็คืออภัยทานยังน้อยอยู่ก็จะพยายามนะคะแต่ตอนนี้ก็มีความภูมิใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มา จะฝึกจะฝึกให้ตัวเองเป็น เป็นคนที่เป็นพุทธ กินอยู่ดูฟังให้เป็นตรงนี้นะคะ
ครับผม